เฮ้ยน้องเช็คยังฮะ เช็คอะไรครับพี่ ก็ข้อมูลรายได้ของเองไงในเว็บสรรพากรอ่ะ อ๋อ เขาเปิดให้เช็คแล้วเหรอ เปิดแล้วดิวะ เดี๋ยวทำตามนี้ได้เลย ขั้นตอนแรกนะ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรเขาเลย อันแรกนั่นแหละ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ ถ้าอยากให้สอนยื่นภาษีด้วยอ่ะ ก็กดคอมเมนต์ไว้นะ แต่ว่าถ้าเราจะเช็คอะนะว่าสรรพากรอ่ะเขามีข้อมูลอะไรของเราบ้างอ่ะ ให้กดที่คำว่ารวมบริการทางภาษีได้เลย อันที่สองอ่ะ นั่นแหละ พอเรากดเข้ามาแล้วนะ เราก็ล็อกอินเข้าไปนะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครอ่ะก็ต้องสมัครก่อน หรือว่าใครที่สมัครเข้าผ่านแอปพวกนี้ก็เข้าผ่านแอปพวกนี้ก็ได้นะ สะดวกเหมือนกัน พอเราล็อกอินเข้ามาหน้านี้แล้วนะ เราก็เลือกปีเป็น สองห้าหกเจ็ด แล้วกดตรวจสอบข้อมูลและการยื่นแบบได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะ หน้าแรกที่มันโชว์เลยก็คือพวกค่าลดหย่อนที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นพวกประกัน การลงทุน หรือว่าพวกเงินที่เราบริจาคไปอ่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะ แต่พอเราเลื่อนลงมาเท่านั้นแหละ มันก็จะมีข้อมูลรายได้บางส่วนของเรา ว่าเราอ่ะมีรายได้จากการทำงานเท่าไหร่ และโดนหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้เท่าไหร่ แต่ข้อมูลตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่เราโดนหักณที่จ่ายเอาไว้นะ เออ แต่ว่าถ้าเรามีรายได้อื่นที่มันไม่โชว์ตรงเนี้ย เราก็ต้องเอามายื่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่โชว์ตรงนี้แล้วเราไม่ต้องยื่น อันนั้นไม่ใช่นะ แล้วพอเราเลื่อนลงมานะ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะยื่นโดยใช้แบบอันนี้ หรือว่าเราจะกรอกข้อมูลเอง จบแล้ว แค่นี้แหละ วิธีการดูรายได้ของตัวเองในเว็บสรรพากร โอ้โห อีกหน่อยแบบนี้เขาก็รู้รายได้ของเราหมดเลยอะดิ